เหรียญละ1 ล้านบาทผมรับซื้อจริงใครมีเหรียญ5 บาทที่เป็นรูปเรือหงส์แบบนี้รีบดูด่วนเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ5 บาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9เรือสุพรรณหงส์เป็นเหรียญ5 บาทที่ผมหยิบขึ้นมาทำคลิปบ่อยมากในช่วงนี้เนื่องจาก เราอยากได้และเราประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาทเรือสุพรรณหงส์ในราคาเหรียญละ1 ล้านบาทคุณฟังไม่ผิดครับเหรียญละ1 ล้านบาทแลกกับเหรียญ5 บาทเรือสุพรรณหงส์แบบนี้1เหรียญหลายๆท่านครับมีเหรียญ5 บาทรูปเรือสุพรรณหงส์แบบนี้อยู่ที่บ้าน หลายๆท่านมีแล้วอยากจะขายต้องทำยังไงพี่ๆทราบไหมครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับอ่ะพี่จ๋าดูนี่สักนิดหนึ่งครับ ประกาศด่วนประกาศแจ้งเตือน FC ทุกท่านระมัดระวังการหลอกลวงให้ท่านโอนเงินค่าทำบัตรรับประกันในการขายสินค้าหรือทำใบรับรองในการขายสินค้าและเรียกเก็บเงินท่านในขณะนี้มี FC ของเราโดนมิจฉาชีพหลอกลวงเป็นจำนวนมากเราจึงขอแจ้งเตือนว่าใครที่เรียกเก็บเงินท่านค่าประเมินราคาคือโจรอย่าโอนเงินค่าประเมินราคาเด็ดขาดร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีพี่เอกชัยครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่ตินภพบุษบาครับสวัสดีพี่โกศลครับสวัสดีพี่วันทาสวัสดีพี่ปัญญาศักดิ์ครับสวัสดีพี่ขอบคุณครับสวัสดีพี่นิรุตครับ FC จากอยุธยาครับสวัสดีพี่กระเทียมสวัสดีพี่นิรุตทองดีนะครับสวัสดีพี่มีสวัสดีพี่วรรณรัตน์นะครับสวัสดีพี่นพรัตน์สวัสดีพี่โชคชัยครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะพี่จ๋า ใครเข้ามาแล้ว คุณจงหยิบเหรียญ5บาทที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ของคุณขึ้นมาดูครับ1เหรียญแบบเนี้ย พี่ๆรู้ไหม1 ล้านบาทเนี่ยขายได้จริง1 ล้านบาทขายได้ทันที เหรียญเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้สวัสดีพี่ไพยนต์ครับเหรียญเดียวอาจจะทำให้คุณรวยขึ้นมาได้เลย1เหรียญ1 ล้านบาทพี่จ๋าเอาอย่างนี้ใครคิดว่าตัวเองเคยเห็น ตัวเองเคยมีเหรียญ5บาทที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แบบนี้ ใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นใครเคยมีพิมพ์เคยมีใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ สวัสดีพี่เอธัญนันท์ครับสวัสดีครับพี่เอเจ้าแม่ด่านช้างนะครับ สวัสดี FC ทุกพื้นที่สวัสดีพี่ยอครับสวัสดีพี่คอนทองฟาร์มสวัสดีพี่สมบัติครับสวัสดีพี่นครสวัสดีพี่กัญญานะครับสวัสดีพี่เสมานะครับสวัสดีพี่ไพยนต์นะครับอ้าว ใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยจะได้ไหมครับ พี่กรวรรณบอกมี2เหรียญน่ะเห็นไหมถ้ามี2เหรียญก็เท่ากับมี2ลุ้นแล้ว อ่ะจริงๆมี2เหรียญก็เท่ากับมี2ลุ้น ลุ้นละ1 ล้าน มี10เหรียญก็เท่ากับมี10ลุ้น นะครับผมขอเชียร์ให้กับทุกท่าน เจอเหรียญแบบนี้แล้วนำมาขายผม คุณฟังนะครับเจอเหรียญ5บาทที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แล้วมาขายผมพี่จ๋า ระหว่างรอครับ ใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย มีพิมพ์มีนะครับระหว่างรอครับอีก2นาทีครับพี่จ๋าเมื่อวานนี่ซื้อเหรียญนี้มาอันหนึ่ง ซื้อเหรียญนี้มา1เหรียญ เหรียญละ 4,000 สวัสดีพิธีครับ เหรียญ25สตางค์1เหรียญ เหรียญละ 4,000 เหรียญสลึงอ่ะเนี่ยสลึงเหรียญเล็กๆแบบเนี้ย เหรียญเดียวแลกเงิน 4,000 น่ะ ผมถามพี่ๆหน่อย สมควรจะศึกษากันไหมครับ หากคุณเจอ10เหรียญล่ะ และเหรียญแบบนี้ครับเจอปุ๊บ add ไลน์ ID มาอ่ะพี่จ๋าดูครับนี่คือเหรียญ25สตางค์ รัชกาลที่9พี่จ๋า นะครับเหรียญ25สตางค์รัชกาลที่9อ่ะคุณดูนะครับจุดจ่ายเงินอยู่ตรงนี้ พี่ๆดูนะ เห็นป่ะเหรียญ25ตังค์แบบธรรมดาพี่เห็นป่ะแต่จุดจ่ายเงิน เมื่อคุณหยิบเหรียญ25ตังค์ เหรียญนี้ขึ้นมาสวัสดีพี่จังกิฟครับสวัสดีทุกท่านครับ FC ครับ เหรียญ25ตังค์เหรียญนี้ปีพศอะไรครับ เนี่ยดูแค่นี้ก็รับเงินแล้ว FC ครับเหรียญ25สตางค์เหรียญนี้ปีพศอะไรครับพิมพ์บอกผมหน่อยเร็ว ใครที่เป็น FC ของผมพิมพ์บอกหน่อยปีอะไรเอ่ย เนี่ยแค่เนี้ยคุณก็รับเงินแล้ว 4,000 พูดจริงไม่โกหก นะครับเพียงแค่นี้คุณก็รับเงินแล้ว 4,000 เหรียญ5เหรียญนี้ไอเหรียญ25ตังค์เหรียญนี้ปีพศอะไรครับ พี่นิตาบอกว่าที่บ้านหนูมีนะครับมีก็หยิบมาขายผมได้ มีก็หยิบมาขายผมได้ สวัสดีพี่ช่างมันเถอะครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะพี่จ๋าดูให้ดีนะ เหรียญนี้ปีพศอะไรครับ พิมพ์บอกมาเลย พิมพ์บอกมาเลยปีพศอะไร สวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดี FC ทุกท่านนะไปครับดูนะครับนี่คือเหรียญ25สตางค์รัชกาลที่9เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับแล้วคุณลองสังเกตดู ดูที่ปีพศของเหรียญ25สตางค์เหรียญนี้ครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพศตามนี้คือ 2544 ย้ำพศ 2544 หนึ่งเหรียญแบบนี้ หนึ่งเหรียญแบบนี้ มีราคาเหรียญละ 4,000 บาทขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ capture ครับ capture ครับ capture กันไว้ครับเหรียญ25ตังค์เหรียญนี้ครับ capture แล้วกดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ ไปครับเราจะได้ไปอันต่อไปครับ capture แล้วกดเลข1มาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋าอย่าลืมนะบ้านใดนะครับมีเหรียญแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ $1 หรือว่าเหรียญท่านนายพลนะครับหยวนซื้อไข่นะครับ เรายินดีรับซื้อนะครับเหรียญละ 4,000 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทต่อ1เหรียญคุณฟังไม่ผิดครับเหรียญละ 4,000 จนถึงเหรียญละ 300,000 บาทต่อ1เหรียญใครมีเหรียญหยวนซื้อไข่เหรียญหัวโตแบบนี้คุณติดต่อผมมาได้เลยนะครับร้านเรายินดีรับซื้อของคุณอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ เรามาดูนี่กัน เหรียญ5บาท เรามาดูเหรียญนี้กันเหรียญ5บาทเหรียญละล้าน เหรียญ5บาทเหรียญละล้าน ดูยังไง ดูตรงไหนถึงขายได้1 ล้าน ฟังให้ดีครับพี่ๆจ๋า FC จ๋า เรามาดูกันครับนี่คือเหรียญ5บาทรัชกาลที่9ที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ เหรียญรุ่นนี้ครับหลายๆท่านมีอยู่ที่บ้าน นี่คือเหรียญ5บาทที่ถือว่า เป็นเหรียญ5บาทกลมเล็กรุ่นแรกของรัชกาลที่9ด้านหน้าครับจะเขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ด้านหลังนะครับจุดสังเกตนะครับจะมีรูปเรือสุพรรณหงส์ปรากฏอยู่บนเหรียญ วันนี้ เราจะคุยถึงเรื่องเหรียญ5บาทรูปเรือสุพรรณหงส์ พี่จ๋าเอาอย่างนี้ครับ FC ครับ ใครเห็นรูปเรือสุพรรณหงส์ที่ปรากฏอยู่บนเหรียญบ้าง ใครเห็นพิมพ์เห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยเนี่ยชี้ให้ดูเนี่ย วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเหรียญ5บาทเหรียญที่มีรูปเรือเหรียญนี้ ใครเห็นรูปเรือพิมพ์เห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยขอบพระคุณครับ ระหว่างรอครับ1นาทีเดินทางแล้วครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะพอดีมีงานนะครับอ่ะพี่จ๋าอย่าลืมนะครับบ้านใดนะที่มีพระเครื่อง บ้านใดมีพระเหรียญบ้านใดมีพระเนื้อผงมีเหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับอ่ะพี่จ๋าดูนะ มีเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับหรือหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหลายๆท่านมีพระแบบนี้อยู่ที่บ้านนี่พี่จ๋าดูนี่พระพุทธชินราชอินโดจีนปีพ.ศ. 2485 แจกทหารเพื่อไปรบ ในสงครามอินโดจีนนี่พระสมเด็จบางขุนพรหมรับเช่าเกือบทุกรุ่น นะครับพระสมเด็จบางขุนพรหม รับเช่าเกือบทุกรุ่นเม็ดแตงนี่จิ๋วแต่แจ๋ว เม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เห็นไหมครับจิ๋วแต่แจ๋วเม็ดหนึ่งหลักพันยันเม็ดหนึ่งหลักหมื่นนะ เม็ดหนึ่งหลักพันถึงเม็ดหนึ่งหลักหมื่นบาทใครมีพระเหล่านี้แล้วอยากจะขายนี่พี่จ๋าดูนี่นี่อันเนี้ยอายุหลายๆร้อยปีนี่คือพระกุ พระเนื้อชินบางบ้านมีเยอะๆเลยนะแบบเนี้ย พระกุพระเนื้อชินนะครับผมยินดีรับเช่ายินดีรับซื้อนะเพื่อจะนำไปเปิดพิพิธภัณฑ์ฟังนะครับพระกุพระเก่าพระโบราณผมรับเช่าเพื่อจะนำไปเปิดพิพิธภัณฑ์ใครมีแบบนี้แล้วอยากจะขายคุณติดต่อผมมาได้เลยนะครับ รับเช่าทุกสภาพจ่ายด้วยเงินสดอย่างแน่นอนครับ เรามาดูเหรียญ5บาทเหรียญนี้กัน เรามาดูเหรียญ5บาทเหรียญนี้กัน นี่คือเหรียญ5บาท รัชกาลที่9ที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ เหรียญนี้ประกาศออกใช้ เมื่อปีพ.ศ.อะไรครับ เหรียญนี้ประกาศออกใช้ปีพ.ศ.อะไรครับ FC ครับ พิมพ์บอกกันหน่อยแล้ว ใครมีถือว่าคุณได้ลุ้นโชคนะ มี1เหรียญเท่ากับ1ลุ้น มี10เหรียญเท่ากับมี10ลุ้น ลุ้นละ1 ล้านบาท เป็นลุ้นที่คุณไม่ต้องเสียตังค์ เป็นลุ้นที่คุณไปดูที่บ้านของคุณเอง หากมีมารับเงินได้เลยนะพูดจริงๆสวัสดีพี่เคที่ครับเหรียญ5บาทเหรียญที่ทุกท่านเห็นเป็นปีพ.ศ.อะไรครับ เนี่ย เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญ5บาทรัชกาลที่9เหรียญแรกที่ถูกบันทึก นะครับปีพ.ศ.อะไรจ๊ะ FC ทั้งหลาย สวัสดีทุกท่านนะครับดูนะครับเป็นรูปเหรียญ5เรือหงส์นะเหรียญ5เหรียญนี้ เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2530 หนึ่งเหรียญแบบนี้ฟังให้ดีนะครับปี 2530ยังไม่มีราคา ย้ำนะครับ ปี 2530 คือเหรียญที่ยังไม่มีราคาเหรียญต่อไปครับวิธีการดูจุดต่อไปครับ เมื่อกี้ปี 30 ใช่ป่ะอ่ะ FC ครับเราลองมาสังเกตกันครับเหรียญ5บาทเหรียญนี้ ต่างกับเหรียญนี้ตรงไหน ดูนะครับเหรียญ5บาท2เหรียญนี้ ต่างกันที่ตรงนี้ครับ ปีพศคุณเห็นไหม ครับเหรียญตามหน้าจอครับปีพศอะไรครับ FC ทั้งหลายเข้าห้องเรียนจ้า เหรียญ5บาทตามหน้าจอเป็นปีพศอะไรครับ หยิบขึ้นมาดูแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกัน เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะครับ เผื่อคุณเจอคุณโชคดีแล้วเอามาขายนี่ ขอบพระคุณครับพี่เอกวัฒน์ครับมีจริงซื้อจริงจ่ายจริงคุณแบงค์ไม่โกหกแน่นอนผมมั่นใจครับ ติดต่อได้มีหน้าร้านชัดเจนขอบพระคุณพี่เอกวัฒน์ครับอ่ะดูครับ5 บาทเหรียญนี้ปีอะไรจ๊ะ ค่อยๆดูนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับเหรียญ5 บาทเราจะขายได้เหรียญละล้านเนี่ยจะต้องเป็นเหรียญ ที่อะไรครับที่มีความหายาก เป็นพิเศษขอบคุณพี่เอขอบคุณพี่มิตรครับไลค์รัวๆ FC จ๋าไลค์รัวๆกลับงามๆครับ ใครเป็น FC ผมขอ1แชร์ได้ปะ ใครที่เป็น FC ของผมขอคนละ1แชร์ได้ไหมครับ เรามาถึงจุดสำคัญแล้วสวัสดีพี่นิตยาครับสวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะ พี่จ๋า FC ทั้งหลายสวัสดีพี่สุดวิมลครับ เหรียญ5 บาท รัชกาลที่9 2เหรียญนี้เมื่อคุณหยิบขึ้นมาดูครับ คุณเห็นปีพศไหม30และปี31เป็นเหรียญ5 บาท ที่หลายๆท่านหรือ FC ของเราครับ พบเจอได้ เยอะแยะมากมายพบเจอได้ทั่วไป แต่คุณฟังให้ดีนะครับ FC ท่านใด ที่มีเหรียญ5 บาท ที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แบบนี้ แล้วเป็น ปี30กับ31ยังไม่มีราคานะแต่ถ้าของคุณหยิบขึ้นมา แล้วเป็นปีพศตามนี้ครับ เหรียญละ1 ล้านบาทขายได้จริงครับ FC ครับเหรียญ5 บาทตามหน้าจอปีพศอะไรครับ พิมพ์บอกกันหน่อยเร็ว เหรียญละ1 ล้านบาท ปีพศอะไรครับ พี่ประทูน้ำจืดแชร์แล้วพี่นางฟ้าแชร์แล้วพี่นกแก้วแชร์แล้วครับ นะครับ พี่เพนประภาแชร์แล้วพี่สวรรค์แชร์แล้วครับนะครับผมมีแชร์อยู่แค่นี้เหรอนะครับผมมีคนแชร์อยู่แค่นี้พี่จ๋าช่วยกันแชร์หน่อย นะครับขอบพระคุณครับ ปีอะไรครับ พี่นพวรรณบอกว่าได้ความรู้เยอะมากขอบคุณพี่นพวรรณครับดูนะครับเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9เหรียญนี้เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับแล้วของคุณ ที่บ้านของคุณ ไม่ใช่2 พศนี้ ขายได้แน่นอน เหรียญละ1 ล้านบาท ฟังไม่ผิดครับขายได้แน่นอนเหรียญละ1 ล้านบาทคือปี 2500 เท่าไหร่ครับ พิมพ์บอกกันหน่อย นะครับขอบพระคุณครับใครพบเจอแบบนี้คุณนำมาขายผมได้นะ คุณนำมาขายผมได้เจ๊แดงแชร์แล้วขอบพระคุณครับคุณนำมาขายผมได้ในราคาเหรียญละ1 ล้านบาท เจอปุ๊บทำยังไงพี่ๆทราบไหม add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปเหรียญของคุณมาประเมินราคาไม่ว่าจะเป็นของเก่าของมีค่าทุกชนิดเดินทางมาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับสามารถ capture ไว้ได้เลยมีเหรียญ5 บาทแบบนี้แล้วอยากจะขาย มีราคา ต้องเป็นปีนี้เท่านั้น ปีพ.ศ. 2529 ฟังนะครับปี 29 เป็นปี 30 และปี 31 ตามหน้าจอยังไม่มีราคาครับผม ใครมีอยากจะขายติดต่อมาเป็นไงครับกับเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ย เจอแบบเนี้ย1 ล้านเจอแบบเนี้ย1 ล้านมารับเงินที่ผมได้จ่ายด้วยเงินสดแน่นอนนะครับพี่จ๋าฝากนิดนึงระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างหลอกลวงนะครับให้ทำบัตรรับประกันทำใบรับรองนะครับและเรียกเก็บเงินท่านประเภทนี้คือมิจฉาชีพร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีอย่างแน่นอนครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ประกาศด่วนประกาศแจ้งเตือน FC ทุกท่านระมัดระวังการหลอกลวงให้ท่านโอนเงินค่าทำบัตรรับประกันในการขายสินค้าหรือทำใบรับรองในการขายสินค้าและเรียกเก็บเงินท่านในขณะนี้มี FC ของเราโดนมิจฉาชีพหลอกลวงเป็นจำนวนมากเราจึงขอแจ้งเตือนว่าใครที่เรียกเก็บเงินท่านค่าประเมินราคาคือโจรอย่าโอนเงินค่าประเมินราคาเด็ดขาดร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ